Good morning นะคะ เพิ่งตื่น มาเล่น LINE Play ตอนเช้า สบายๆ วันนี้นะคะจะไป เที่ยวสุ่มเที่ยวบ้านของเพื่อนบ้านที่เราไม่รู้จักนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นขอไป กด รับของขวัญนะคะ ได้เท่านี้อยู่เลย ไม่ได้เล่นนะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปกันเลย เดี๋ยว คือแบบไม่ชอบโฆษณาจริงๆนะ อุ้ยน่ารักฝั่งความเงียบ เฮ้ยไปได้ไหมอยากไปอ่ะ โอ้ my god ไม่เอาอ่ะไม่ไปดีกว่าไปหาจะไปกันเลย อยากรู้ทำไมอัดได้แค่5 นาทีเองอะของใน LINE Play เนี่ยอยากรู้จริงๆเลย น่ารักอ่ะอุ๊ย มีแมวน้อยให้หัวใจแมวน้อยแล้วก็ให้หัวใจคนสวยด้วยนี่ใครนะ แต่บ้านสวยมาก ปัดกวาดให้เขาหน่อย อยากได้โป่งแคชใครก็ได้ส่งมาให้หน่อย ชื่อหลบตีนนะคะสองเหรอเด็กติงสดค่ะซิปได้มีรับแอดมัวนะจ๊ะ ให้ไปแล้วไม่ใช่เหรอใช่ มาเราไปบ้านหลังต่อไปกันเลยค่ะ พอได้สักประมาณ 2-3 บ้านก็เดี๋ยวเราก็จะไปเที่ยวคาเฟ่กันนะคะ ชื่ออะไร ปิ้ว โหใจเยอะมากให้ไปด้วย ปัดกวาดเช็ดถูแล้วก็รับประทานอาหารนะคะ เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะหรือว่าเราจะไปเลยไลน์คาเฟ่ไลน์ไปเลยไหม หรือว่าไปดิสนีย์ก่อน ไปคาเฟ่ไลน์ก่อนดีกว่า ว้าวเฮ้ยพี่ เอ้ยเขาเอาบาปเดินเล่นได้ไงวะ
น้ำ เอาไปใส่ตู้เย็นด้วยกินเนี่ย
ยาว
น้องน้อย
ปุกะปุกะเปิดซีอะไรนะ
ไปบ้านกันเด้ออยู่นี่ค่ะเด้อ
เสียงดังมาก เอ้ยหรือว่าเราจะเข้าจีนดี เดี๋ยวดูแป๊บนะคะ อ่านไม่ออกอ่ะ ช่างมันเถอะ เดี๋ยวก่อนมันค้าง อุ้ย อุ้ย เดี๋ยวแป๊บแป๊บ เปิดได้ยัง โอเค คนชุกชุม ไม่เอาดีกว่าเนาะ เพราะว่าเราก็มีจีที่รักของเราแหละ อุ้ยใจเยอะมาก แต่อยากรู้นะตอนนี้คือใจเราเหลือเท่าไหร่นะจ๊ะ ไฮไฟว์ ทำเควส มีแต่คนน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย ดูดิ โอ้ยคนนี้น่ารักมาก อู้ปะอ่าน น่ารักมากเลย ไฮไฟว์ทำเควสดีกว่า ไปอีกทีนะ ไม่รู้มันอาจจะได้นี้หรือเปล่า คือวันนี้ไม่ค่อยมีอะไรเนาะ แล้วก็อีกอย่างเวลามันก็น้อยนิดเหลือเกิน ขออนุญาตดู โอ้ใจได้990แล้ว เฮ้ย ใครก็ได้ส่งใจมาให้หน่อยนะคะ เหลือ10ใจเอง เขาก็ อ้าว ลบเหรอ อุ้ยน่ารัก แล้วก็อีกอย่างค่ะ รับปั๊มใจด้วยนะคะ รับปั๊มใจเนาะ ก็ถ้าใครนี่ก็ทักมานะคะ ที่นี้นะคะ ชื่อนะคะ จีสดศพเอกะนะคะ เขียนแค่เอกะก็พอแล้วนะคะ ก็สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ รักทุกคนนะคะ